เป็นไงรับหลังปะ กูโดนแล้ว เก็บเพน ปืนเก็บเข้าตู้ยังกระสุนหายปะวะแต่มันก็ต้องเก็บอะเนาะ มันต้องใช้ของอีเวนต์หมดเลยปะ ไม้ AED มีด โอ้ย เฮ้ยมีดอะไรอ่ะ Swiftblade เหรอ เยสอ่ะไม่ใช่นี่หว่า M9
ซื้อน้ำส้มไปซื้อคาสิโนนะมีคนขายอยู่นะ
อันนี้น่าจะกล่องอันนี้น่าจะกล่องซ่อม
น้ำส้มกระป๋อง
ปืน เพนอยู่ไหนวะ เพน AED โอ้อย่างงี้กูว่า ยิงไม่ต้องสนแล้วเด็กระสุนไม่จำกัดอ่ะ เอามาใส่ต่อไม่ได้วะ คือมันใส่อยู่นะแต่ว่ามันไม่ขึ้นว่ากดใช้อ่ะ เห็นตัวเลขปะมันขึ้นเรื่อยๆผมกดเรื่อยๆเนี่ย แต่ได้61นัดเหรอ66ปืน4ดิอย่างเงี้ย มันคือปืน4ใช่ป่ะปืนอีเวนต์อ่ะ
ไม่สี่ก็สามครับพี่ประมาณนี้
โอเคครับ
เฮ้ย MK โปรเทคหมดแล้วเหรอเพื่อน
เขามันแข่งมันแข่งมันแข่ง
เอาเหรอ
เออวันนี้มันแข่ง
แล้วบัตรประกันนี่คือเราออกเองเหรอถ้าสมมติว่าในกรณีเราเข้าตู้อะ
เออมันจะไม่หายครับพี่เอาเก็บเลยครับ
เอาเออว่ะมันเป็นอาวุธ
อาวุธตัวเองก็เก็บเข้าตู้ให้หมดเลยครับ
มันเป็นอาวุธอีเวนต์โอเคโอเคเข้าใจละ
ใช่ครับ
เอาง่ายๆเหมือนกินฟรีอะพี่งานเนี้ยเราไม่ต้องเสียอะไรเลย
โกคอยมันเก็บไม่ได้คนดู มันเล่นเป็นเปล่าวะฮะ
ไม่ถามพี่ในวอ
ไอ้เฮียสั่งเป็นร้านอาหารตามสั่งเลย เฮ้ยนี่ไงคู่แข่งเราเฮ้ย อันนี้วอร์มกันอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรนะครับ
วอร์มกันอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้วอร์มครับเมื่อวานแพ้มาแล้ว
เอาวันนี้เรา
กับใครครับเนี่ย
เอาวันนี้เราไม่ได้เจอกันเหรอครับ
หนูอยู่สกอตเลดี้ครับพี่
อ้าว
พี่เจอกับสกอตหลักไม่ใช่หรอ
เราเจอกับสกอตไหนอะ
พี่เจอกับสกอตหลักครับที่มันเป็นสูตรลายตารางอ่ะ
อ๋อ
ใช่
จริงๆอ่ะพี่รู้ป้าที่แก๊งเราแพ้เมื่อวานอะเขาไม่ได้
สกอตตีธรรมดาพี่ไม่ได้ตีผู้หญิงอะ
เขาบอกว่าสภาบอกว่าถ้าโดนตลอจับแล้วอ่ะแบบว่า
ก็กลับมาเข้าแก๊ง
งั้น
นิ่งแบบว่า
มันเข้าได้
สกอตนี่มันมาจากอะไรครับทิชชู่หรือเปล่าครับ
ถึงจะเจลเราได้เราห้ามแทงนะ
สกอตมาฮะ
เข้าใจปะ
สกอตมาจากที่ชู
ห้ามเหลี่ยมนะ
ไม่ผมเคย
โดนอ่ะ
ผมเคยใช้ไอ้ทิชชู่ที่มันเป็นยี่ห้อสกอตอะครับ
ล็อกแขนก่อนจังหวะนั้นอะห้าม
ห้ามแทงใช่
สกอตมาจากอะไรวะ
ถ้าไม่งั้นโดนปรับ500,000เป็น2,000
นี่ไงพี่ดู
แล้วก็ระวังเรื่อง
เขาถามว่าสกอต
สีรถของแต่ละแก๊งอะ
สกอตมาจากอะไรหรอ
เขาบอก
พี่ไออยู่วะ
สกอตมาจากทิชชู่
ไอ้วายไอ้ที่มึงเล่นตำแหน่งนั้นไอ้วายอยู่วะ
ทิชชู่สกอตอะ
อ๋อ
เอาดี
งั้นวันนี้ก็เตรียมทิชชู่ไว้ให้สกอตหลักด้วยนะครับเอาไว้เช็ดน้ำตา
คืออะไรครับวันนี้
เราเล่นครับหยอกครับหยอกครับ
แล้วพี่อยากได้ทิชชู่
พี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อหลงครับ อันนี้ใช่
อยากได้ทิชชู่ไปซับน้ำตาไหมแบบเผื่อพี่เป็นสำรอง
โอ้โห
น่าจะคนละคนครับผมไม่น่าใช่คนที่ตามหา
ที่สำรองเหรอ
ใช่ครับน่าจะเพื่อนผมครับน่าจะคนละคน
ไม่ได้เป็นสำรองแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรพี่เลยใช่ปะ
โอ้โห
อีนี่มันพูดจาไม่เข้าหูว่ะแม่ง
หนูว่าไง
ไม่มันผมที่ผมเงียบเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่รู้จะพูดอะไรครับมันไม่ใช่ความจริง มันตรงกันข้ามมากกว่าครับ
พี่อาจจะเถียงไม่ออกเพราะแบบเขาไม่ได้ชอบพี่จริงๆก็ได้
อุ้ย พี่หนูไม่เกี่ยวนะ
เอาไหมครับ
ไม่รู้เรื่องแล้วพี่
พี่เรียกแกกับสกอต
ชิวครับ
ได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่เจอหนูนะ หนูไม่ได้อยู่ในแก๊ง
พลอยพลอยพลอยอยู่ไหมครับพลอยอ่ะขอชื่อพลอย
คอยใสเหรอ
ข้างไงสกอตหลักอยู่ข้างหลังอะพี่
ใช่ใช่ลองถามสกอตหลักดู
อ๋อเขาอยู่คนที่ชื่อพลอยเขาอยู่สกอตหลักเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่ซิน
เลดี้สู้สู้
ไม่สู้แล้วพี่
ไปแล้วครับผมครับไว้มาทักทายครับ ครับผม
สวัสดีครับ
เฮียกูอยู่คนเดียวกูโดนลุมว่ะเฮีย อืมกูว่าอยากบอกนะครับ แต่ไม่เอาดีกว่า คิดอะไรก็ได้เว้ยอย่าคิดไปเองเว้ยเออมันต้องพิมพ์ตลอดเลยว่าไอ้ไมค์จมในวอลเนี่ยไอ้ set voice intent music เนี่ย <coughs> กูหลงไหล กูไม่ใช่หลงรางน้ำไอสัตว์ไม่ต้องมาเปลี่ยนชื่อให้กู เข้าใจปะมันเป็นอะไรกันวะ ว่าแต่รถคันนี้ขับดีอะเนี่ย ขับดีกว่าแท็กอีกอะมันคือประมูลเหรอ มัน tier ไหนวะคันเนี้ยโอ้รถแต่งมาแล้ว เปลี่ยนแค่สี เปลี่ยนเหลือบด้วยดีกว่า มันเหลือบเหลืองอะสวัสดีครับ สกอต
ดีครับ
เบาเบามือหน่อยครับวันนี้
อื้อหือ
เราเจอกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
คิดเห็นว่ายังไงครับ มั่นใจไหมวันนี้
นิดนึง
ซ้อมมาเยอะไหมครับ
ซ้อมเยอะอยู่ครับ ซ้อมกด E ครับ เยอะอยู่
ซ้อมกด E
ใช่ครับ
ซ้อมกด E
ถูกครับ ซ้อมฟาร์มเขาเดี๋ยวซ้อมไฟไงพวกผมซ้อมฟาร์ม
อ๋อ
ครับผม
นี่ถ้าวันนี้ตกรอบคือก็ไม่เสียใจถูกไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องรอดูครับ
เตรียมใจไว้หน่อยก็ได้ครับเตรียมใจไว้หน่อยก็ได้
ครับผมครับ
ครับ ผมครับ
ครับผม
เย้ครับผมครับผม ไอ้เหี้ย ซ้อมกด E สีภายในมันเปลี่ยนตรงไหนวะ เอ๊ะมันเปลี่ยนสีเบาะได้เหรอวะ สีเหลืองมันดูเด่นไปวะ ฮัลโหลมันเปลี่ยนสีเบาะได้เปล่าวะรถอะ
จะได้นะครับพี่หลง
มันอยู่ในโหมดอะไรอะ จำได้ไหมพุดดิ้ง
ใครรู้มั่งไหม
สีสามพี่สีสามสี
ฮัลโหลฮัลโหลพี่แบร์เงินแดงส่งที่ใครอ่ะ พี่แบร์อยู่ไหม
ไม่น่าใช่ เปลี่ยนแล้วอย่าหาไม่เจอใช่ไหมครับ เออลืมใส่กระจกดำ กินแล้วกินแล้ว
หลงรางน้ำลักกี้ชื่อนี้มีดีขอร้องอย่ามองข้าม
ไม่น่าใช่นะคนดู อ้าวแล้วทำไมรถกูกลายเป็นเปิดประทุนไปแล้วอ่ะชิบหาย คนดูมั่วว่ะไม่แล้วรถกูกลายเป็นรถเปิดประทุนไปแล้วชิบหาย อะไร ยังไม่ได้กดแต่งเลยนะ เปลืองตังค์ไหมเนี่ย เดาไปเรื่อยอ่ะ เก็บรถเบิกใหม่แล้วมันจะไม่เซฟแบบนี้เหรอไปเก็บอ่ะ อ้าวแล้วทำไมเป็นเบาะแดงแล้ววะ งง ลองเก็บอีกรอบดิมันสุ่มเบาะแล้ววะ อ้าว เบาะเหลืองซะละ ถ้ามัน เอาแค่มันไม่เปิดประทุนก็ดีละ จะไปเช็คไส้ในก่อน ไม่รู้ว่านายกเขาแต่งมาเต็มเปล่า เอนจินแต่งมาแล้ว น่าจะแต่งเต็มหมดแล้วมั้งเนี่ย เขาน่าจะเซ็ตมาแบบแต่งเต็มหมดทุกอย่างแล้ว
ตามมาได้ให้500ไปละ
อะไรนะ
เหินตามมาได้ให้500
เปิดลานสเก็ตเลยบ๊อบ
พี่มาหน้าธนาคารอ่ะ
โอ้โหเหลี่ยมยากอยู่นะ
ขาดใครป่ะละเนี่ย
ครับขาดไอ้หลอดครับพี่ แต่หลอดมีคนแทนแล้วครับไม่น่าขาดใคร
แล้วหลอดไปไหนอะ
ติดธุระอะไรไม่รู้พี่ต้องถามไอ้โจผมไม่ได้ดู
อะไรวะมาซ้อมได้แต่มาแข่งไม่ได้ จะเอาไหมรถอะ
บ๊อบมาแล้วบ๊อบ500ใช่ไหม เนี่ยเอาเด็ เอาเด็ เอาดิบ๊อบ
เลข
อันนี้เขาให้แต่งกระจกดำเปล่าวะรถอะ
ได้หมดครับพี่แล้วแต่เลย
ปืนอย่าลืมไปแต่ง
พี่เล่นปืนก็ดีนะเฮ้ยผมก็เล่นเนอะ
รถอย่าลืมไปแต่งพวกรถปืนวนไฟอะมันช่วยนะกระจกดำ
เฮียแล้วกูจะขึ้นยังไง
เดี๋ยวกูยิง ให้มันสะกิด
เออลืมเซ็ตข้าวมาเลยว่ะ
มันขึ้นไม่ได้เลย
เพื่อนถ่ายตอนนี้เพื่อนเร็ว
ไอ้นี่แม่งไม่ช่วยอะต้องไปเอาสเต็ก เอ้า
มุมปืนใหม่แล้วมุมปืนใหม่
หลงอะไรก็หลงไปแต่อย่าหลงรักเมียเขาก็พอ
เฮ้อ
ต้องพารถอี
อย่าเอานิสัยตัวเองมาครับไม่ใช่ครับ
มึงลองลงมาดิลงมากดสไลด์รถอ่ะ เดี๋ยวอยู่กับรถสไลด์ดิ เฮ้ย ได้นะได้นะ
ผมกลัวเมียเขาจะมาหลงรักผมมาดิไอ้เหี้ยเอ้ย กลับกันได้ไหม
นี่บ๊อบได้แล้ว สไลด์ดิ
แล้ว
กด ทิศแชร์ทิศแชร์
ไม่ถึงว่ะปืนไม่ถึง ได้เลย
ลาออกไม่ได้จริง ละ กด ticket เรียกนะโมดิ
เปิดเรียกหาเจียม
มึงเหินขึ้นมาชนให้กูดิ เรียกเจียมหน่อย
เงินแดงอ่ะ
ใครมีบัตรตีขายไหมครับ
เหินขึ้นมาชนให้หน่อย
ขายครับเปอร์ขายเลยครับ
กำลังโดนยิงอยู่ข้างล่าง
ผมครับช่วยหน่อยครับพี่
แล้วมึงนะพี่เซ็ตของอยู่
ถ่ายรูปไอ้จุ้มถ่ายรูปรวมโอเคเพื่อน
ถ่ายรูปรวมโอเค
นั่นแหละนะ
เดี๋ยวกำลังเหินขึ้นไปบ๊อบรอนึง
ต้องไปกินเบียร์ปะ ให้มันลดไอ้ลดช้าๆไอ้ความเครียดอะ
ได้แล้วว่ะละไอ้เชี่ยกูแม่งของ
มันแข่งกี่โมงวะ สองทุ่มเหรอ
ได้ละได้ละ
สัก50ค่อยไปกินนะ
กูไปชนรถให้ไหม
ชนลงมาดิ
50 55ค่อยไปกิน
ยาไหม
นี่ไง
แต่มันไม่ลงอ๋อ นี่ ไปยังไม่ได้เอาเงินให้เลย500อ่ะเดี๋ยวหาว่าเป็นคนไม่จริง
สี่ห้า
ฮัลโหล ไอ้เหี้ยเหนียวมันด่าเมาแล้วมันด่าพุดดิ้งเพื่อน
ด่าพุดดิ้งก็ขำเลยไอ้เหี้ยดูดิ
แค่เหนียวแรงไป
ภายนอกแต่งได้ปะละไอ้รถมันแต่งภายนอกได้ปะเปลี่ยนสปอยเลอร์ได้ไหม
ใช่ครับแต่ก็ต้องใช้เงินตัวเองนะครับพี่
โอเค กลัวหมดอะอะไรที่มัน
น่าจะ25,000
กลัวหมดอะอะไรที่มันได้เปรียบอะ มันหมุนยังไงวะ มันหมุนดูข้างหลังไงวะคนดู โอ้ยแม่ง ของแต่งมันมีแค่นี้เองวะ ลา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  ลองแบบว่า ขับให้มัน รู้จังหวะรถกัน แต่เลี้ยวดีอยู่นะ เลี้ยวไวเลยหน้า โอ้ยเฮียบูติด โอ้โหไม่รถมันก่ำอย่างไวะไอ้เฮียมันพังง่ายจัดเลย จนแรงๆทีเดียวแม่งเหลืองเลยรถอ่ะ อะไรอ่ะ
พอแล้วขึ้นรถที่ออกไป รถขึ้นรถพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ว้ายความเร็วไม่ถึง
หมดเลยรวมหมดเลยมา ยี่หมกกูอยู่ไหนวะ รวมพอแล้วพอแล้วพอแล้วขึ้นรถขึ้นรถ
เออลืมไปกินเบียร์เลยวะ
ครับตื่นครับตื่นครับ
ไอพี่ไปกินเบียร์ทันปะเทล
ทันพี่ทัน
เทลมันชื่อเพลงชื่อว่าอะไรวะไอ้เหี้ยท่าเต้นแค่นั้น
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ตัวเองไม่เจอ
ไม่ได้แข่งออกวอลก่อนนะ มันถูก
เจอที่เดิมไหมแลนข่าวไหมเพื่อนหรืออะไร นี่เลย ขาดใครวะเนี่ย
กินเบียร์
พี่มากินเบียร์นะ
เราใครไม่ได้แข่งขยับบอลให้หน่อยได้ไหม
เบียร์ดีกว่าไปกินเบียร์ดีกว่า
ไม่เปลี่ยนสีรถหรอ
รีบเบียร์มันช่วยอะไรนะ
สีเทามันมีคนบอกว่า
อยู่ได้นาน
ไม่ก็มีคนบอกว่าให้เปลี่ยนสีเทาไม่ใช่เหรอ
เทาอะไรสีเทาอะไรเขาให้เปลี่ยนสีขาวเขา fix ไว้แล้ว
ตาบอดหรือเปล่าวะ
ขาวทั้งแก๊ง
สภาเขาบอกให้เปลี่ยนสีขาวฟังสิ
แต่ดีนะผมไม่ได้เปลี่ยนอันนี้
ไปกินเบียร์ได้เพื่อน
เออไปเปลี่ยนไว้ไปเปลี่ยนไว้
ไปเจอกันแดกเบียร์ได้เพื่อนเร็ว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 
King is back
เฮ้ยใครชวนกูตกน้ำอ่ะพวก
The pig is back The pig is back
กระเป๋าเลยครับ
ยังไม่มาอีกมั้ยเนี่ย
ใครรู้
เอาเลย
กระเป๋า38
ไอ้เบคมาน้อง
มาแล้วครับมาแล้ว
หนึ่งครับหนึ่งไอ้ฟ้าเลื่อนไว้พี่หน่อยฟ้า
King is back เดี๋ยวลิน is back อ่ะวินี่แก้เลยวินี่แก้
ไอ้ฟ้าอยู่ปะ โจนาเก้าข้าวเหนียว
ที่มาหาเด็กเอ็นนะครับ
คิดต่อเลื่อนไว้น่ะ
782ครับ
เจอไหมครับ
กูเช็คชื่อ
แก้วเดียวครับโอนไปแล้วครับ
หาเด็กเอ็นนะครับ
เดี๋ยวกูเล่นวอลให้เพื่อนเดี๋ยวกูไปคุยวอลคนเดียวนะ
ใส่หมวก
782
ผ้าปิดปากโอ้ย
หมดน้ำตาลหมดน้ำตาลน้อง
พี่ไอ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เขาเช่าห้องวีห้องไหนไปครับเดือยอทหรือว่า
เอาเบียร์เรียกอะไรครับ
เลข38ครับเอาเงินสดนะเงินสดข้างหลัง
ต้องกด
โทษทีครับโทษที
ใช่ครับใช่
อดี721ครับ
ต้องมันกินอัดหลายๆขวดได้เหรอ
เลขอะไรครับ เท่าไหร่ครับ
721ผมคีย์ไปให้ผมยังไม่ได้เลยครับ
ต้องต่อแนวไหนครับแนวนอนหรือแนวลึกครับ
โทษทีครับโทษที
เด้งมันกินหลายๆขวดได้ป่ะเด้ง
พี่เอ็มอยู่ไหนวะเพื่อน
ไม่ได้ครับต้องได้ขวดเดียว เบียร์มันขวดเท่าไหร่อ่ะ
2,500ครับ
2,500
แพงว่ะ
เดี๋ยวก็เมาแย่นะ บาคาร่า วันไหนอะไรคือวันไหน
มาถูกโต๊ะสู้
มาถึงมึงจะได้เล่นเหรออุ้ยน่าจะเดือนหน้าน้อง
เฮ้ยเพื่อนมีใครยังไม่มาอีกไหมเนี่ย
Is back เหรอ King is back
พี่ลามายังพี่ลา
ตรงไหนอ่ะ
คีระไปไหนวะคีระ อายูโน่
อยู่ข้างๆ
คีระ
ไปเพื่อน
หน้าผมกัน
ไปพี่
สองว่าเพื่อน
เจอไก่ผมไม่ไก่นะผมว่าเขาก็ซ้อมมาแหละ
ไหนวะ
แก๊งที่เขาลงเขาก็ซ้อมกันมาหมดแล้วครับ
มี18คนเองขาดใครวะ
บอสอ่ะ
เราอาจจะเป็นไก่ก็ได้ใครจะไปรู้ถึงเวลา
9พี่9
ออกตัวล้อฟรีนะเฮ้ย
ไอ้ก้าวเมื่อกี้กูเห็นอยู่ในวอลแบบครบแล้ว
ใครจะมากู
คีระไปไหนครับไอ้ก้าวเมื่อ ไหนวะไอ้เล็กตัวเนี้ย
ใครจะลงบาร์กูรับ2ตากูมี2เหรียญเพื่อนมา
อย่างนึงเพื่อน
มาเรากูแดกเดียวนะ
เออลืมเก็บข้าวในรถเลยนี่หว่า
ดีว่าพอส
มันปล้นได้เหรอวะ
กินเบียร์
อ๋อเหรออันนี้แข่งมันปล้นกันได้ไหมครับ
มี17คนเอง
ยังเบียร์อะไร
หมูมันปล้นกันได้ไหมแข่งอ่ะ
ไม่ได้ครับพี่กิจกรรม
พี่จะได้พกของ
เฮ้ยพี่เหนียวเป็นไร
พี่จะได้พกของในตัวเยอะ
เติมไหนก็ได้เพื่อนเติมไหนก็ได้
เจมเลยเพื่อน
กินเบียร์กันอะไรนะฟ้า
ตรงนี้กันหมดเลยนะ
ไอ้ฟ้า
ไม่อยู่กันครบแล้วค่ะแค่
ไอ้สเตฟานขาดบอสขาดบอส
ขาดบอส แต่พี่ลามันหายไปไหนอะ
ไม่มึงรวมไหน
ไอเทลไอเทลไอเทล
แดกเบียร์อยู่
ไอเทลไอเทลหน้าเหมือนมึงเนี่ยตัวเนี้ยมึงเห็นไหม
รอยเหี้ยอะไรซิกแพคแน่นมาล่ะ
ซิกแพคซิกแพค
ไม่แดกเสร็จขึ้นรถเลยเพื่อน ทีแข่งแล้ว
น้องแอลนะครับ
ไอ้เหนียวเหมือนมันเมาอ่ะ
เสียงเพื่อนเบา ในเกมผมได้ยินกำลังพอดีแล้วดิ คนดูเพิ่มเสียง
ข้างหน้าเบิกรถนะเพื่อน
เพิ่มเสียงเองได้ไหม
ด่วนเลย ฮะ
ผมกลัวจะดังเกินแล้วมันจะสื่อสาร ไม่รู้เรื่องอะดิ
เดินออกไปข้างนอกได้บอลต้องอยู่ข้างในปะ
เพื่อน ไอ้คีร่า
อีก5 วิเริ่มนะเพื่อนเต็มตัว
เดี๋ยวมันช็อตในไฟแล้วมันนัวกันอะเสียงวอลมันดังแล้วแบบ มันไม่ค่อยมีสมาธิครับผมจะหลุดโฟกัส
เพื่อนนี้ตรงผับอ่ะ มาเบิกรถกันได้ละ
เจอไหนอะเทล
หน้าที่เบิกรถผับเลยเนี่ย มันมีคนยังไม่มาอยู่ ใช่ใช่ใช่ เหลือบอส
อันนี้เทลแข่งนี่เขาเล่นปืน5กระบอกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่พี่
โอเค
ไปบอกเพื่อนให้ถอดชุดแก๊งด้วย